ไก่ตาบอดเอาทำพ่อไก่ แล้วลูกออกมาตาจะบอดเหมือนพ่อไหม มันไม่น่าเป็นคำถามเลยเนาะอันนี้นะฮะมันไม่น่าเป็นคำถามเลย นะแต่ ก็ฉุดคิดไม่ได้นะว่า ไอ้คำว่าไก่ตาบอดเนี่ย มันบอดมาตั้งแต่เกิด หรือ มันมาบอดในสนาม หรือมาบอดตอนโตเนี่ย เห็นไหม ถ้ามันบอดมาตั้งแต่เกิด ข้างนึงอย่างเงี้ย ลูกออกมาก็มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนเขานะครับ แต่ถามว่าไก่ตาบอดเนี่ยสามารถเพาะได้ไหมทำสายน้ำไม่ได้ครับ ได้ครับ นะครับ ส่วนลูกออกมาเนี่ย ถ้ามันบอดอยู่ตอน 7-8 เดือนเนี่ยลูกออกมามันไม่บอดหรอกครับ ถ้าไปตีก็อาจจะบอดก็ได้นะฮะ นะครับผมอาจจะเป็นเหมือนพ่อเขาก็ได้นะครับผมแต่ผมยังไม่มีความเชื่อแบบนั้น นะแต่ไม่เคยมีความเชื่อแบบนั้นหรอกแต่มันก็บอดเหมือนพ่อมันจริงๆงงมากเลยนะฮะ นะ ใครเคยมีเล่าให้ฟังด้วยนะครับในคอมเมนต์ก็ได้ครับ เล่าให้ผมฟังหน่อยนะเคยมีไหมครับไอ้ผูกตาบอดแล้วลูกมาก็บอดเหมือนพ่อลูกตัวที่สองก็บอดเหมือนพ่ออีก ข้างเดียวกันด้วยอย่างเงี้ยนะโอ้งงมากเลยนะครับยังไม่เชื่อเลยนะเนี่ย นะครับมันจะไป แย่หัวจังหวะไหนไม่รู้นะฮะ หรือมันไม่คุ้มตาตัวเองไม่รู้นะครับ นะ สำหรับไก่ตาบอดแล้วลูกจะบอดได้ไหมแต่ถ้าสำหรับมันบอดมาตั้งแต่กำเนิดแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสจะบอดเหมือนพ่อมันแต่คงไม่ 7-8 ตัวคงไม่ครบทุกตัวหรอก นะครับผมแต่ก็คงสมบูรณ์ดีแหละนะครับ สำหรับไก่ตาบอดนะฮะเพราะทำสายได้ด้วยนะครับทำสายได้ด้วย บางที่บางฟาร์มทำจนดัง เคยได้ยินสายพญาบอดไหมฮะ นะครับไก่ก๋อยสายพญาบอดหัวเฝ้าหลัง หัวเฝ้าหลัง จิกหัวให้ทีละพัน เคยได้ยินไหมครับจิกหัวให้ทีละพันเลย ไม่เอาหัวสักแอะตีแต่หลังตีแต่ สี่ข้างเห็นไหม สายเสียลินพญาบอดปักธงชัยนะครับไปดูใน Facebook ในอะไรคนดูนะครับ พญาบอด เด็ดมากสายนี้เป็นแม่ไก่ผมอยู่ประมาณสัก 30% ได้ที่ฟาร์มนะฮะสายพญาบอดชอบมากเลยสายนี้ เป็นไก่ที่กาดบ้ากาดมากเลยนะครับผม พี่เหยาก็ใช้สายนี้ด้วยนะครับ นะ ดีครับของเสียลินนะฮะนี่แหละไง ลูกหลานพญาบอดนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม นะครับ ก็สามารถเพาะได้นะครับเพาะได้เพาะออกมาได้ลูกไม่บอดเหมือนกันกับพ่อกับเขาหรอกนะครับ นะ ถ้าเราไม่เอาไปตีไปอะไรนะครับเขาก็ไม่บอดหรอกครับ นะครับ หรือใครที่เคยเป็นแบบที่ผมว่าก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับ เนี่ยลูกตัวที่3ก็บอดลูกที่4ก็บอดอะไรก็มันฟุกอะไรขนาดนี้ พ่อเนี้ยอะไรเงี้ย จริงๆมันเป็นจริงๆนะแต่ผมก็ไม่เชื่อเลยยังไม่เชื่อจะเชื่อในคลิปนี้แหละตอนนี้เนี่ยกำลังจะเชื่อเนี่ย เดี๋ยวผมรอดูคอมเมนต์ FC ก่อน นะใครจะคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง นะผมอ่านคอมเมนต์ปุ๊บผมจะเชื่อเลยทีนี้ มันใกล้จะเชื่อแล้วไง 60% แล้วเนี่ยความเชื่อในส่วนนี้เนี่ยผมเริ่มมา 60% แล้ว โอเคนะครับสวัสดีครับ